ตอนนี้มันรถ
พี่ว่าเดี๋ยวเขาต้องสั่งย้ายอ่ะคำว่าที่ปรึกษาการขาย
5 ปี5 ปีกับอีก3 เดือนวิ่ง 30,000 กว่าโล
เปลี่ยนก็จะดีครับเพราะว่าราคาการเปลี่ยนก็ไม่ได้สูงมาก
แบบผู้ร่วมงาน
เท่าไหร่ครับพี่
อุ้ย
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเราเปลี่ยนพร้อมเช็คขยะได้เลยไหม
ได้เลยครับเข้าศูนย์ที่ไหนครับ
ว่าจะไปเข้าที่เบียร์รอบหน้าครับที่นครินทร์ครับ
นก
โอเคได้ครับยังไงก็โทรแจ้งก่อนแล้วกันที่ให้เปลี่ยนเนี่ยเนื่องจากว่า
นกช่วยบอกที่ปรึกษาการขาย เขาบอกว่า ผู้ชายต้องใส่สูทถูกไหม
บางทีไอ้ตัวเสื้อเราเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยก็จริงอะแต่พอ
ครับ
มันอาจจะเกิดการผุกร่อนจากตัวสนิมเขียวมันไม่ใช่สนิมเหล็กนะแต่เป็นสนิมที่กัดพวก
ก็ถ้าไม่ใส่ก็ว่าสวมสูทไปอ่ะ คนก็มาเสื้อคอปกสีน้ำเงินสีน้ำเงินหมดถูกไหม
อลลอยทำให้มันเกิดการเสียหายได้
เพราะว่ารถคันเก่าผมอ่ะ
เดี๋ยวเขาโทรมาด่าอีก
กลัวมากเลยเรื่องสนิมแต่เพราะว่าเป็นสนิมจนได้ขายรถทิ้งอ่ะพี่
นั่นน่ะสิในเรื่องสนิมของตัว 1.9 เองเนี่ยอาจจะมีปริมาณที่น้อยกว่าเพราะว่าฝามันเป็นอลูมิเนียมอลลอยเสื้ออลลอยแต่มันก็ยังมีผลต่อการกัดกร่อนเหมือนเดิม
ครับ เดือนมิถุนายนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมครับ
ทันครับทันดูสีมันก็น่าจะสีน่าจะค้ำๆหน่อยมั้งตอนนี้น้ำยาหล่อเย็น เราเอาสบายใจเราดีกว่าเพราะราคาไม่แพงมากเราเปลี่ยนเราล้างระบบเราดีกว่าแต่ถ้าเกิดเรารักรถเราเองอ่ะเราจะเปลี่ยนก่อนเพราะ5 ปีนี่ก็ถือว่านานพอสมควร
ได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนประมาณ5 ปีครึ่งอ่ะรอบต่อไปเข้าสู่
ครับเพราะว่าน้ำยาพวกนี้มันใช้กับข้างนอกไม่ได้เลยนะใช้ต้องใช้น้ำยาเฉพาะของเขาคือแบบผสมเสร็จมาเลยไม่ผสมน้ำแล้วก็ถ้าเกิดมันขาดไปเพียงเล็กน้อยเอาน้ำสะอาดเติมเพิ่มเติมเข้าไปได้บ้างเล็กน้อยแค่นั้นเอง
ได้ใช่ครับ แล้วผมจอดอย่างเงี้ยผมอาทิตย์หนึ่งผมขับใช้แค่ประมาณ10 กว่าโลเนี่ยแค่อุณหภูมิร้อนเนี่ยเพียงพอที่ผมไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ต้องสตาร์ทแล้วขับบ้างเพราะว่าอย่างน้อยถ้าให้น้ำมันมันขึ้นไปวิดสาดชิ้นส่วนที่ไม่สัมผัสกับน้ำมัน ให้มันมีการชโลมน้ำมันบ้าง
ครับ ครับผมพยายามอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ขับใช้เลย
ขับวนๆเล่นๆไปสักนิดนิดหน่อยๆก็ได้
เวลาขับไปไหนจะจอดใช้
<laughs> รถกี่กิโลแล้วครับ โอ้โห
35,000 โล
30,000เนี่ยว่าน้อยมากเลย <laughs> ก็เวลาไปต่างจังหวัดก็ แนะนำให้เติมพวก ดีเซลที่มีสารชะล้างพวกวีพาวเวอร์พวกปตทพัทพวกเนี้ยชะล้างหัวฉีดบ้างก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ครับจะเข้ายังไงก็โทรมาแจ้งก่อนนะเผื่อผมจะได้ไปดูแลให้นะ
ได้ประมาณมิถุนาพี่รอบต่อไป
ได้ครับผมได้ครับ